สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าจาก อิหยังเนาะบางบ่อบ่พี่น้องบางบ่อแม่นบ่วะบ่แม่นบ่แม่นบ่าวอีน้ำปลาคลองด่านพี่น้องอยู่ที่คลองด่านกำลังมาใส่น้ำปลาเดี๋ยวบ่าวอีพาไปเบิ่งขั้นตอนเตรียมรถ นี่พี่น้อง เปิดผ้าแบบนี้เนี่ยเปิดผ้ากวาดพื้นกวาดหยังเรียบร้อยแล้ว เตรียมรถของบ่าวอีคิวแรกพี่น้อง กำลังจะเข้าไป8 โมงแล้วพี่น้องเข้าไปตั้งลงตั้งลำถาเพิ่นเดี๋ยวบ่าวอีพาเข้าไปเบิ่งพี่น้อง เตรียมเรียบร้อยแล้วกวาดพื้นเรียบร้อย พร้อมรับ อันนี้เดี๋ยวว่าอีจิเก็บอยู่พี่น้องเพราะว่าเขาไปข้างในต้องเปิดถ่ายเนาะยูยูยูแล้วก็เปิดถ่ายโอเค พร้อมเข้ารับงาน เจอกันที่ช่องเม็ก เฮ้ยยังสุทัศน์
เช็ครถถูกพี่
เช็ครถป่ะครับ
เตรียมพร้อมเหมือนกัน
โอ้เตรียมพร้อม ว่าอะไรแล้วต้องฮะ
คิวสอง
คิวสองเข้าพื้นเขาต้องเซ็ตเอาดีๆเลย หาผาหาหยังมาถูพื้นบ่เดือมเขาบ่คืนงานไหนเด้
เดี๋ยวนี้ย่างหมื่นนะครับ
ยังเมิน
เกลี้ยงแห้ง
แม่นบอกว่ามื่นมื่นฝุ่นบ่ <laughs> มันมื่นฝุ่นบ่โอเคไปไปกันเลย ติดรถกระบะเดี๋ยวฝนมาเนาะบ่าวอยู่เนาะ สุด ฝนมาเนาะ นี่พี่น้องว่าจะถอยเขานี่เนี่ย ถอยแทงขวาไป ເຈົ້າໃສ່ໂຟກລິບມາແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາໄປໃສ່ທ້າຍລົດເຮົາ ແລ້ວຈະມີຄົນລຽງເທິງລົດ ນີ້ ແບບນີ້. ຕອນນີ້ບ່າວອີດຂຶ້ນເສັດລະ ດຽວບ່າວອີດພາໄປເບິ່ງ ກຳລັງຄຸມຜ້າເສັດ ມັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ອຸ້ຍ ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍແດດ. <laughs> ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂ້າງຕ້ອງຫໍ່ນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຜ້າໃບບ່າວອີດມັນລອຍເນາະ. ເອົາຜ້າລາຍຕັດເຄິ່ງ ຫໍ່ແບບນີ້.
ข้างในมีสเตย์เส้นหนึ่ง โซ่เส้นหนึ่ง ผ้ากั้นท้ายพี่น้อง ห่ออย่างดี เพื่อป้องกันสินค้าร่วง เพราะว่าเฮาจะไปขึ้นเขาตะโกเนาะพี่น้องเนาะ เขาช่องตะโก นี่ เช็คโดยรอบๆ แบบนี้เพื่อความปลอดภัย แล้วเฮาก็ได้ถ่ายรูปนะพี่น้อง ถ่ายรูปตอนที่เฮาคลุมผ้าเสร็จนี่ ส่งให้ผู้ว่าจ้างเฮาพี่น้อง ว่าเฮามัดเฮาหยังแบบใด ก่อนที่คลุมผ้าเฮาก็ถ่ายรูปคือกันพี่น้อง ถ่ายรูปท้ายรถนะพี่น้อง ถ่ายรูปให้เห็นสินค้า แล้วก็ส่งให้นายจ้างเฮาเนาะ นี่ประมาณนี้ แต่ว่าบ่าวอีทก็บ่ได้ทักทายดอกพี่น้อง เพราะว่าข้างในมั่นใจอยู่พี่น้อง มั่นใจอยู่ เพราะว่าผ้ากั้นท้ายบ่าวอีทน่ะสูงกว่าสินค้าอยู่ โอเค ตัวแม่ประมาณนี้ ฝั่งนี้ประมาณนี้พี่น้อง ผ้าใบนี่ต้องบ่ลอยนะพี่น้อง เพราะว่าน้ำจะเข้าได้ นี่ขอบรถ ขอบรถอยู่ประมาณนี้ นี่ผ้าใบต้องไม่ลอย ถ้าลอยก็ต้องแก้ไขแบบบ่าวอีทนะพี่น้อง สำหรับพี่น้อง FC บ่าวอีทเนาะ สำหรับมือใหม่พี่น้อง ที่มีความชื่นชอบในอาชีพขับรถบรรทุกพี่น้อง มีความใฝ่ฝันอยากขับ นี่ ต้องมีความรับผิดชอบ เห็นบ่ ท้ายทักอย่างดีพี่น้อง เพื่อป้องกันสินค้ารั่วไหล ร่วงระหว่างทาง มีสเตย์เส้นหนึ่ง ชักร่องน้ำอย่างดีพี่น้อง เทื่อฝนตกและน้ำขัง โอเคพี่น้อง พี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีทเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปครับ และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ